ละหากผัวป๋ามาหาอ้าย พร้อมดูแลหัวใจของนางเด้อเนื้ออุ่น เป็นตาซูนเอาฮ้าย แลขวาซ้ายแม่นผู้งาม ผัวเจ้าเฮ็ดให้ช้ำ หมองหม่นให้เซาสา ลืมคนนั้นเถิดนา แล้วหันมาเนาะเคียงอ้าย หากผัวเจ้าปะให้เจ้ามาเนาะหาอ้าย เจ้ายังมีความหมายกับตัวอ้ายทุกวันเวลา บ่เคยสิสนแม้คำคนที่เขานินทา อย่าไปหัวซา ขอเพียงว่าเราเข้าใจกัน บ่หวั่นบ่ไหวแม้ใครสิมาดูหมิ่น ยังฮักอยู่พินใจถวิลทุกคืนทุกวัน ถึงผัวเขาถิ้มเขาปะอย่าได้โสกัน ขอจงลืมมัน มาร่วมกันสร้างฝันสองเรา เซาซาล่าเช็ดน้ำตาอย่าให้มันหลั่ง ลืมความหลังจะนั่งอาลัยต่อชายคนนั้น ให้เจ้าหันมามองทางอ้าย ยังฮักเจ้าหลายใจอ้ายบ่เปลี่ยน ถึงโลกสิเวียนปีเดือนสิย้ายทางอ้ายบ่เปลี่ยนใจ อดีตของนางเป็นอย่างไรพี่ไม่ว่า ยังรับอาสาดูแลใจไม่เคยนายแนง ทิ้งเถิดความเศร้าลืมเขาซาเด้อคำแพง อยากบอกแก้มแดงหากผัวป๋าอย่าได้กังวล อย่าสนหนอคำคนนั้น อย่าสนหนอเขาคนนั้น เฮามีกันอ้ายบ่ถิ้มปล่อย เซาเหงาหงอยเฮ็ดใจให้ชื่น เริงรื่นม่วนอุรา สุขเถิดแก้วตาอย่าได้หดหู่ อ้ายสิเลี้ยงดูอยู่เคียงเจ้า อ้ายสิเลี้ยงดูอยู่เคียงเจ้า